การไม่มีสันติภาพ มันเริ่มต้นจากการที่เราจะไม่มีสันติก่อนในจิตใจ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นข้อความที่ส่งสารทำให้ประชาชนเห็นก็คือการที่แม่พระร้องขอให้มีการภาวนา อย่าสวดให้ทุกอย่างมันพ้นไปหายไป แต่สวดให้เราเกิดแรงบันดาลใจในการร่วมมือกันมากขึ้น นะครับ อุทิศตนกันมากขึ้น คิดถึงคนอื่นมากขึ้น อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ พระวรสารโดยนบุญลูกาแล้วก็หนังสือกิจการอัครสาวกซึ่งก็เขียนโดยนบุญลูกาอีกเช่นกันนะเล่าว่าหลังจากพระเยซูเจ้าทรงกำชับบรรดาศิษย์ให้รอรับพระจิตเจ้าจากนั้นจึงค่อยออกไปประกาศข่าวดีแก่นานาชาติเพื่อมนุษย์จะได้รับการอภัยบาปแล้วเนี่ยพระองค์ก็เสด็จขึ้นสวรรค์ต่อหน้าเขาทั้งหลาย อันเป็นที่มาที่ทำให้เราร่วมใจกันสมโภชในวันนี้ และในบทอ่านตอนเริ่มมิสาสมโภชวันนี้ เราวอนขอว่า เมื่อพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นศีรษะทรงได้รับพระเกียรติข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นส่วนต่างๆแห่งพระกายก็มีความหวังว่าการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ท่านจะนำข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าสู่สวรรค์ด้วย ก็แปลว่าเราทุกคนนะหวังจะได้ไปสวรรค์เช่นเดียวกับพระเยซูเจ้าซึ่งทรงนำทางเราไปก่อนแล้ว และในเมื่อเราหวังเช่นนี้วันนี้ก็ขอให้เราหันกลับมาดูตัวเราเองว่าเราได้อุทิศตนให้กับการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตในสวรรค์มากน้อยเพียงใด หากที่ผ่านมาเรามัวแต่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับโลกนี้ จนไม่สนใจเตรียมตัวเราสำหรับชีวิตในโลกหน้า วันนี้ในบทอ่านที่สองนักบุญเปาโลทั้งเตือนทั้งวอนขอเพื่อพวกเราว่า ขอพระเจ้าแห่งพระเยซูคริสต์พระบิดาผู้ทรงพระสิริรุ่งโรจน์ โปรดให้ตาแห่งใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงเรียกท่านให้มีความหวังประการใด และความรุ่งเรืองที่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์จะได้รับเป็นมรดกนั้นบริบูรณ์เพียงไรอีกทั้งรู้ได้ว่าพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อเราผู้มีความเชื่อนั้นล้ำเลิศเพียงใด พี่น้องครับจากคำเตือนและคำวอนขอนี้เท่ากับนักบุญเปาโลต้องการให้เราคิดและตอบคำถามสามคำถามต่อไปนี้ให้ได้ คำถามแรกก็คือเรารู้จักตัวเราเองไหม ถ้าพี่น้องต้องการรู้จักตัวเองก็มีอยู่สามทางด้วยกันนะหนทางแรกก็คือดูว่าตัวเรามองเราเองยังไง ทางที่สองก็ดูว่าคนอื่นเขามองเรายังไง แล้วทางที่สามก็คือดูว่าพระเจ้าทรงมองเรายังไง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทางที่สามนี่แหละ คือดูว่าพระเจ้าทรงมองเรายังไง เราอาจจะมองตัวเราเองเป็นคนดีเป็นคนเก่ง คนอื่นอาจจะมองเราเป็นคนชั่วไม่เอาทาน แต่อย่าลืมว่าเมื่อรับศีลล้างบาป พระเจ้าทรงมองเราเป็นบุตรของพระองค์นะ เพราะฉะนั้นนักบุญเปาโลจึงวอนขอเพื่อเราในบทอ่านที่สองว่า ขอพระเจ้าพระบิดาโปรดให้ตาแห่งใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงเรียกท่านให้มีความหวังประการใด พี่น้องครับในเมื่อพระเจ้าทรงมองเราเป็นบุตรของพระองค์เนี่ย พี่น้องลองคิดดูสิว่าความหวังของเราเนี่ยมันช่างยิ่งใหญ่แล้วก็รุ่งโรจน์แค่ไหน ลองคิดดูนะ คำถามที่สองนะ นอกจากรู้จักตัวเราเองแล้วเนี่ย เรารู้จักคุณค่าของสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ในครอบครองไหม แน่นอนว่าเราทุกคนต่างก็พยายามแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุด มีคุณค่ามากที่สุดมาไว้ในครอบครอง เราอยากได้บ้านที่ดีที่สุดใช่ไหม เราอยากได้รถยนต์ที่หรูหราดีที่สุดใช่ไหม เราอยากได้โทรศัพท์รุ่นที่มันดีที่สุดใช่ไหม เราอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุด แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นพระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เราแล้ว หากพี่น้องยังไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็ขอให้ฟังคำวอนขอของนักบุญเปาโลอีกครั้งหนึ่ง นักบุญเปาโลบอกว่า ขอพระเจ้าพระบิดาโปรดให้ตาแห่งใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อจะรู้ว่าความรุ่งเรืองที่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์จะได้รับเป็นมรดกนั้นบริบูรณ์เพียงใด นั่นก็คือว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราก็คือมรดก มรดกแห่งความรุ่งเรืองบริบูรณ์ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เราในสวรรค์นั่นเองนะ อย่างไรก็ตามนะ ทั้งๆที่เรารู้จักตัวเราเองว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้เราแล้วเนี่ย คำถามที่สามและเป็นคำถามสุดท้ายก็คือว่า เมื่อเราหันไปมองสถานการณ์รอบด้านทุกวันนี้ เรารู้สึกยังไง นะ พี่น้องครับเราปฏิเสธไม่ได้นะ ว่าทุกวันนี้เราได้ยินได้ฟังได้ประสบแต่เรื่องร้ายๆไหนจะวิกฤตไวรัสโควิด ไหนจะภัยธรรมชาติ น้ำท่วมแผ่นดินไหว ไหนจะภัยพิบัติที่มนุษย์ก่อขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้า สงครามทางทหาร ทั้งระเบิดพีชีพทั้งอาชญากรรมไม่เว้นแต่ละวัน ไหนรายได้ของเรากับค่าครองชีพมันจะพุ่งสวนทางกันเนี่ย ไหนลูกหลานของเราจะยิ่งวันยิ่งพูดกันไม่รู้เรื่อง ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเลวร้ายลงทุกๆวัน พี่น้องครับ หากเราท้อใจเนี่ย ก็ขอให้เราฟังคำวอนขอของนบุญเปาโลอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าพระบิดา โปรดให้ตาแห่งใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อจะรู้ว่าพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อเราผู้มีความเชื่อนั้นล้ำเลิศเพียงใด พี่น้องครับในเมื่อพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่กับเรา แล้วเรายังจะต้องวิตกกังวลหรือว่าท้อแท้ใจไปอีกทำไม พี่น้องครับเรารู้อนาคต อนาคตที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เรา เรารู้ว่าพระอานุภาพที่พระเยซูเจ้าประทานแก่เราผู้มีความเชื่อนั้นยิ่งใหญ่ สามารถเอาชนะปีศาจ สามารถช่วยเราคลี่คลายปัญหา เอาชนะปัญหาและจัดการกับทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราได้เช่นนี้แล้วเนี่ย เรายังจะเย็นเฉยกับพระองค์ต่อไปอีกหรือ เรายังไม่คิดจะร้อนรนเช่นเดียวกับบรรดาธรรมทูตนะที่นำศาสนาคริสต์มาสู่ชาวไทยอีกหรือไงนะ เพราะฉะนั้นขอพระเยซูเจ้าผู้เสด็จสู่สวรรค์ซึ่งเราร่วมใจกันสมโภชวันนี้ โปรดให้ตาแห่งใจของเราสว่างขึ้น เพื่อเราจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงเรียกเราให้มีความหวังประการใด และความรุ่งเรืองที่เราจะได้รับเป็นมรดกนั้นบริบูรณ์เพียงไร อีกทั้งรู้ได้ว่าพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อเราผู้มีความเชื่อนั้นล้ำเลิศเพียงใด และโปรดให้เราเป็นผู้รับใช้ที่ร้อนรนและซื่อสัตย์ของพระองค์ตลอดชีวิตนี้และตลอดไป
หลังจากสวดบทราชินีแห่งสวรรค์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ทรงเชิญคริสตชนให้ร่วมกันอธิษฐานภาวนาเพื่อสันติภาพในกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเกิดเหตุการณ์ประทะกันระหว่างชาวปาเลสไตน์และตำรวจอิสราเอลกำลังทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งเกิดจากการวางแผนขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่ใกล้เคียงกรุงเยรูซาเล็ม พ่อขอเชิญชวนให้พวกลูกทุกคนแสวงหาหนทางแก้ไขปัญหานี้ร่วมกัน
Invito tutti a cercare soluzioni condivise.
นอกจากนี้พระองค์ยังอธิษฐานภาวนาเพื่อผู้รับผลกระทบจากการถูกโจมตีในโรงเรียนที่เมืองคาบู ประเทศอัฟกานิสถาน ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า แปดสิบ คน เป็นการกระทำที่ปราศจากมนุษยธรรม
Un'azione disumana che ha colpito tante ragazzine
ที่ทำให้เยาวชนเด็ก สาวจำนวนมาก ต้องออกจากโรงเรียน
mentre uscivano da scuola.
มีผู้แสวงบุญจากประเทศโคลัมเบียจำนวนมากที่มาที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงทอดพระเนตรเห็นพวกเขา และทรงระลึกถึงเหตุการณ์ประท้วงต่อต้าน การปฏิรูปภาษีอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากทั่วประเทศ พ่อขอแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ตึงเครียด
Voglio esprimere la mia preoccupazione
และเหตุการณ์ประทะกันอย่างรุนแรงในโคลัมเบีย
per le tensioni e gli scontri violenti.
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและ
Colombia, che hanno provocato morti e feriti.
ได้รับบาดเจ็บ สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงอธิบายด้วยถ้อยคำของพระเยซูที่ให้เรารักกัน ดังที่พระองค์ทรงรักเรา ซึ่งหมายถึงการดำเนินชีวิตเพื่อรับใช้ผู้อื่น ไม่ใช่แต่ประโยชน์ส่วนตน จากนั้นพระองค์ทรงร้องขอให้ทุกคนปฏิเสธความรักที่ผิดรูปแบบ สับสนวุ่นวาย ที่ป้องกันไม่ให้เราเปิดใจต่อผู้อื่น เช่น การหลงใหลในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ความสำเร็จ หรืออำนาจ พระองค์ตรัสว่าสิ่งเหล่านี้ถือเป็นอุปสรรคในการมีความรักต่อเพื่อนพี่น้อง อย่างอิสระเสรี ไร้เงื่อนไข พ่อกำลังคิดถึงความรักที่ไม่ถูกลักษณะ
Penso all'amore malato che si trasforma in violenza
ที่กลายเป็นความ รุนแรง
e quante donne
แต่ในทุกวันนี้
ne sono vittime ogni, oggigiorno
มีผู้หญิงกี่คนที่ต้องตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง
delle violenze.
นี่ไม่ใช่ความรัก
Questo non è amore.
การรักกันดังที่พระเจ้าทรงรักเรา ห มายถึงการ
Amare come ci ama il Signore vuol dire
ชื่นชมบุคคลที่อยู่ข้างๆเรา
apprezzare la persona che ci sta accanto,
เคารพในสิทธิ และเสรีภาพ ของพวกเขา
rispettare la sua libertà,
รักพวกเขา
amarla così com'è, non come noi vogliamo che fosse,
แม้ว่าพวก เขาจะไม่เป็นดั่งที่เราต้องการ และรักแบบไร้เงื่อนไข
com'è, gratuitamente.
สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงขอให้ทุกคนปรบมือเพื่อโรซาริโอ ริวาติโน ผู้พิพากษาผู้ถูกสังหารโดยมาเฟีย ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นบุญญราศีในวันเสาร์ที่ผ่านมาในเมืองปาโรโม ผ้าห่อพระศพศักดิ์สิทธิ์แห่งตูริน เป็นหนึ่งในพระธาตุที่มีคุณค่าที่สุดในเหตุการณ์พระมหาทรมานของพระเยซูคริสต์ ตามประเพณีที่เชื่อว่าช่วยเผยให้เห็นถึงสภาพร่างกายของพระองค์หลังจากที่ทรงถูกตรึงกางเขน โครงการหอศิลป์อาเตโปรีและพิพิธภัณฑ์ของสมเด็จพระสันตะปาปาในกรุงโรมได้จัดนิทรรศการอย่างละเอียดเกี่ยวกับพระธาตุชิ้นนี้ การจัดแสดงยังครอบคลุมไปถึงพระธาตุอื่นๆ เช่น เศษชิ้นส่วนพระโลหิตของพระคริสต์ที่ได้จากภาชนะศักดิ์สิทธิ์บรรจุพระโลหิตแห่งเมืองมันตูอา ส่วนหนึ่งของมงกุฎน้ำ ตะไบจากตะปูที่ใช้ตรึงองค์พระเยซู เศษชิ้นส่วนจากไม้กางเขนแท้ และชิ้นส่วนจากผ้าห่อพระศพศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีผู้สนใจในพระธาตุนำลูกชายที่ต้องนั่งรถเข็นมาจูบพระธาตุเหล่านี้ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นหนทางที่ดีในการนำพาผู้คนเข้าหาความเชื่อมากขึ้น วัตถุจัดแสดงหลักคือรูปปั้นที่สร้างโดยเซอร์จิโอ โรเดลลา ศิลปินชาวอิตาลีที่สามารถผสมผสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบกับเครื่องหมายบนผ้าห่อพระศพศักดิ์สิทธิ์ มิติทั้งหมดตรงกัน เราสามารถเห็นร่องรอยทั้งหมด ทั้งจากการถูกเฆี่ยนตี สัญญาณต่างๆของพระมหาทรมาน นี่เป็นครั้งแรกที่ผ้าห่อพระศพศักดิ์สิทธิ์สามารถเข้ากับรูปปั้นนี้อย่างสมบูรณ์แบบ นิทรรศการบุรุษในผ้าห่อพระศพยังจัดแสดงภาพถ่ายที่ไม่เคยมีมาก่อน รูปภาพเหล่านี้ของร้อยโทฟิริเซฟิโน และเซกอนโดปีอา ซึ่งเป็นคนแรกๆที่ถ่ายภาพผ้าห่อพระศพศักดิ์สิทธิ์แห่งตูริน การจัดแสดงเสร็จสมบูรณ์โดยอาศัยข้อมูลจากเอกสารที่เกี่ยวกับผ้าห่อพระศพ และภาพจารึกช่วงเวลามรณกาลที่น่าสนใจนี้ มันคือการจำลองภาพใบหน้าขึ้นมาใหม่ของบุรุษที่อยู่ในผ้าห่อพระศพ ซึ่งเป็นการจำลองที่ไร้ร่องรอยของการทรมาน ที่ไม่มีบาดแผลหรือรอยฟกช้ำ นิทรรศการนี้ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมที่พิพิธภัณฑ์ของสมเด็จพระสันตะปาปา ซึ่งอยู่ห่างจากวาติกันเพียงไม่กี่ก้าว
We come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining way? We pledge our love and love for you, a rosary each day.
We knew you'd come to us, dear lady. What do you want?
I want to tell you that the war is going to end soon, and the soldiers will return to their homes. Do not fear. In the end, God will triumph.
You said you'd tell us who you are.
I am the lady.
เหตุการณ์ที่สำคัญของการประจักษ์ของแม่พระที่ฟาติมาเนี่ยนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า Our Lady at Fatima นะครับ เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งประจักษ์มาอย่างที่ทราบนะครับ ให้กับเด็กสามคน ก็คือลูเชีย ยานินทา และฟรังซิสโก การประจักษ์มาเนี่ยเพื่อจะแจ้งข่าวสารหรือ เมสเสจ บางประการให้กับโลกรู้ โดยผ่านทางการประจักษ์มากับเด็กสามคน ซึ่งพ่อมองว่ามันเป็นเรื่องของพื้นฐาน พื้นฐานที่ในบริบทตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าคงต้องการให้แม่พระเนี่ยปฏิบัติภารกิจในการส่งข้อความหรือส่งข่าวสารบอกให้โลกรู้ ซึ่งในบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยในประเทศยุโรปและในในแถบประเทศนั้นเนี่ยมีสงครามเกิดขึ้น อันแม่พระก็เลยส่งข่าวสารเพื่อให้เห็นว่าการประจักษ์ของพระนางเนี่ยเรียกร้องหรือขอร้องให้เกิด การภาวนาเพื่อสันติภาพนะครับ โดยใช้ตัวแทนหรือรูปลักษณ์ของเด็กสามคนนี้นะครับ คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการประจักษ์ทุกครั้งของพระนางเนี่ยมีเป้าหมายเสมอ และการประจักษ์ของแม่พระฟาติมาในครั้งนั้นเนี่ยนะครับ พ่อก็เชื่อว่าพระนางคงจะต้องการ รณรงค์หรือบอกให้ชาวโลกรู้ผ่านทางข้อความอันนี้ ให้เห็นว่าการที่เราปฏิบัติต่อกัน นะครับ โดยเฉพาะในความไม่เป็นพี่น้องกัน เพราะความแตกแยก ที่เราเรียกว่าสันติภาพเนี่ยนะครับ การไม่มีสันติภาพ มันเริ่มต้นจากการที่เราจะไม่มีสันติก่อนในจิตใจ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นข้อความที่ส่งสารทำให้ประชาชนเห็นก็คือการที่แม่พระร้องขอให้มีการภาวนา และการภาวนาที่ง่ายที่สุดที่คริสตชนทำได้นะครับก็คือการสวดสายพระคำ ซึ่งต่อมาสัญลักษณ์ของการสวดสายพระคำเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ เป็นสายสัมพันธ์หรือเป็นการสืบทอด ทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่าง ประชาชนหรือคนที่สวดกับแม่พระ นะครับนั้นสายพระคำกับแม่พระเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันแล้วก็เชื่อมโยงมาตลอด โดยเฉพาะในการประจักษ์ที่แม่พระฟาติมาเนี่ยนะครับ จุดประสงค์ที่สำคัญที่ให้มีการรณรงค์หรือมีการฉลองแม่พระฟาติมาทุกวันที่สิบสามซึ่งเป็นกลายเป็นประเพณีเนี่ยนะครับ ประการแรกคือทำให้คริสตชนที่มาฉลองแม่พระ มีการขอบคุณแม่พระโดยผ่านทางกิจการแห่งความรักความเมตตาซึ่งเรียกว่างานแพร่ธรรม บรรดาสมุทก็จะเชิญพระสงฆ์ที่ทำงานมิชชันนารีหรือทำงานแพร่ธรรมอยู่ตามที่ต่างๆที่ห่างไกลหรือบรรดามิชชันนารีต่างประเทศที่มีบุญคุณต่อการแพร่ธรรมในประเทศไทยนะครับซึ่ง งานทั้งหมดเนี่ยมันมุ่งไปที่ผู้ยากไร้เป็นสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับงานของแม่พระที่รณรงค์ในการประจักษ์ครั้งแรกก็คืองานเมตตา งานเมตตาของแม่พระในครั้งแรกเนี่ยอาจจะรณรงค์ให้มีสันติภาพเกิดขึ้น แต่ปัจจุบันคำว่าสันติภาพเนี่ยถูกแปลงหรือถูกนำมาใช้ให้เรามีกิจกรรมต่อผู้ยากไร้เป็นสำคัญ เราจะใช้ประโยคคำว่าให้คิดถึงคนอื่นก่อน ดังนั้นงานแพร่ธรรมจึงเป็นสัญลักษณ์ของการที่แม่พระนั้น สร้างสันติในชีวิตของเรา หรือสันติภาพหรือ peaceful ในจิตใจของเรามากกว่า ดังนั้นการแปลงสารตัวนี้ให้เข้ากับบริบทในยุคปัจจุบันจึงเป็นการ กระทำที่สำคัญนะครับหรือเป็นจุดประสงค์ที่สำคัญในการฉลองแม่พระในทุกวันที่สิบสามทุกๆเดือน ของวัดแห่งนี้นะครับดังนั้น สรุปจะมาที่นี่เพื่อขอบคุณแม่พระแล้วก็จะทำการรับฟังประสบการณ์แห่งงานแพร่ธรรมที่บรรดาพระสงฆ์มิชชันนารีเนี่ยไปทำงานตามที่ต่างๆแล้วก็จะช่วยเหลืองานแพร่ธรรมเหล่านั้นเพื่อให้เขามีทุนนะครับมีปัจจัยในการมีพลังในการทำงานต่อผู้ยากไร้ต่อไป ซึ่งพวกเขานั้นเป็นเสมือนตัวแทนของแม่พระที่ออกไปในที่ต่างๆเพื่อทำให้สารของแม่พระนั้นเป็นจริง นะครับก็คือการคิดถึงผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ยากไร้เป็นสำคัญ จากแรงบันดาลใจของการประจักษ์ของแม่พระซึ่งเราเรียกว่าแม่พระสวดภาวนาให้มีสันติภาพ การสวดภาวนาเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทำให้เราเกิดสันติในใจ เพราะประการที่หนึ่งคำภาวนาด้วยการสวดสรรพคำมันมีกลวิธีหรือมันมีกลเม็ดที่ซ่อนอยู่ทำให้เรากล่าวคำซ้ำๆบ่อยๆนั่นคือคำภาวนานะครับ และทำให้เราเกิดความสงบเพราะเราจะได้จำได้ เหมือนเมื่อดาสิทธิ์ที่อยู่ในห้องชั้นบน จำองค์พระเยซูเจ้าได้ในวันที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ก็เพราะว่าเขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาซ้ำๆบ่อยๆเขาจึงจำพระองค์ได้ ดังนั้นการภาวนาจึงเป็นเรื่องแบบนี้ กลเม็ดของแม่พระที่ทำให้เรามีการสวดสรรพคำเนี่ยก็เพื่อทำให้เราจำถึงความรักของพระเจ้าที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่ว่าอย่าหยุดอยู่แค่นั้นนะครับเมื่อภาวนาเสร็จแล้วคำว่าสันติก็คือเราจะคิดถึงคนอื่น คำว่าสันติเนี่ยคล้ายๆกับว่าเราเป็นน้ำที่เต็มแก้ว แล้วมันก็จะมีส่วนที่ล้นไหลออกไป ยังคนอื่น เมื่อเราขังอยู่กับตัวเองก็จะเป็นน้ำที่มีประโยชน์ แต่น้ำที่ล้นเนี่ยกลับมีประโยชน์มากกว่าก็คือน้ำที่ล้นออกจากแก้วไหลออกไปสร้างความชุ่มชื้นให้กับรอบข้าง ดังนั้นคำภาวนาจึงเป็นอย่างนี้เมื่อเรามีความสันติ มันจะล้น และมันจะทำให้รอบข้างนั้นชุ่มฉ่ำขึ้น ดังนั้นคำภาวนาจึงเป็นประโยชน์ก็เพราะว่าเราไม่ได้ขังตัวเองเอาไว้แต่เราทำให้ตัวเองนั้นเต็มและล้นออกไป นะครับดังนั้นคำภาวนาจึงต้องทำให้เรามีกิจการหลังจากภาวนาก็คือคิดถึงคนอื่น เป็นคนเพื่อคนอื่นนี่คือสันติที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากเมสเสจของแม่พระฟาติมานะครับไม่ใช่ภาวนาเพื่อตัวเองมาถึงแล้วก็มาวอนขอขอให้ตัวเองได้อีกแต่ว่าต้องทำให้ตัวเองมีพลังในการออกไปแพร่ธรรม จึงเรียกว่าสันติที่แท้จริง ที่เกิดขึ้นจากการภาวนาซึ่งสอดคล้องกับเมสเสจของแม่พระฟาติมาที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยปีที่แล้วแล้วก็กำลังเกิดผลกับชีวิตของเรา ดังนั้นเมื่อสันตะปาปาฟรังซิสเน้นเรื่องการภาวนา โดยเฉพาะในภาวะของโรคระบาดต้องทำให้เรากลายเป็นแก้วที่ล้นเพื่อคนอื่น หมายความว่าเมื่อเราสวดแล้วเราต้องคิดถึงคนอื่นแล้วก็สอดสายสายตามองเห็นความทุกข์ร้อนของคนอื่นนั้นเป็นสำคัญ อย่าคิดว่าสวดให้ตัวเองพ้นภัย แล้วคนอื่นไม่พ้นไม่เป็นไร แต่ว่าต้องสวดให้เกิดความร่วมมือเกิดความช่วยเหลือเกิดการอุทิศตนให้มากขึ้นเพื่อจะให้พ้นจากโรคระบาดแห่งนี้ ก็อยากให้คริสตชนในประเทศไทยเองนะครับได้มองเห็นคุณค่าของการภาวนาเพราะเหตุนี้ อย่าสวดให้ทุกอย่างมันพ้นไปหายไปแต่สวดให้เราเกิดแรงบันดาลใจในการร่วมมือกันมากขึ้น นะครับอุทิศตนกันมากขึ้น คิดถึงคนอื่นมากขึ้นอย่าคิดถึงแต่ตัวเองอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่สำคัญของการภาวนา